เมื่อนักเรียนดุริยางค์มาลงหน่วย
การฝึกทหารแค่นี้มันยังน้อยไป มีใครจะลาออกยกมือ มีไหม เบา เบา เบาหมอบ อัดปากไป เฮ้ยเพื่อนม้วนหน้าได้ทำไมเองไม่ไปอ่ะทำไมเองไม่ทำอ่ะ ไหวไหม ไหวไหม คนเห็นอยู่นี่นะครับ คือกองร้อยผลิตสิ่งโฆษณานะครับ กองร้อยนี้ชื่ออะไร
กองร้อยผลิตสิ่งโฆษณาครับ
และผู้บังคับกองพันของเราชื่อ
ไปดิ
นามสกุล
เกือบไม่รอด
ดีมากครับ เดี๋ยวให้พักตามสบายนะครับ สามถึงห้า นาที พังหน้าให้เป็นสีดำแบบที่พวกผมทำทำได้ไหม ได้ครับ ได้บ้างได้อะไรบ้างจากการรับน้อง
ได้ความรู้จากพี่
ๆ ได้ความรักความสามัคคีในเพื่อนในรุ่นครับ
ร้องไห้ทำไมครับ
แสบคอครับ
โอ้ยแสบคอก็มาเนาะ